สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน เป็นการอ่านดาวจรหรือภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดาวพื้นดวงเกิดเฉพาะเจาะจงรายบุคคล ฉะนั้นอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงกับบางท่าน อย่างไรก็ขอขอบคุณสำหรับการกดเข้ามารับชมนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกนะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ ความเข้มข้นของเรื่องราวในเดือนนี้จะอยู่ที่ครึ่งเดือนหลังนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปภาพรวมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่การขยับย้ายภพเรือนของดาวกันก่อนเลยค่ะ ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมังกรวันที่ สิบห้า แล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกุม ดาวพระเกตย้ายเข้าราศีตุลค่ะ ต้องพูดว่าอยู่ในช่วงที่ยังคงต้องประคับประคองสิ่งต่างๆรอบตัวอยู่นะคะ คุณยังคงมีเรื่องหนักๆในหลายๆเรื่องค่ะ มีความยุ่งยากในการที่จะต้องคอยเข้าไปแก้ปัญหาสิ่งต่างๆ การที่คุณยังไม่ได้อะไรง่ายๆค่ะ เป็นช่วงที่คุณยังคงต้องฝ่าฟันอุปสรรค เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวของคุณกันเลยนะคะ ดาวศุกร์ ในช่วงเวลานี้เดินผิดปกติค่ะ ย้ายเข้ามากลุ่มร่วมกันกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูตั้งแต่ต้นปี แต่ว่าในตำแหน่งนี้นะคะ ได้ตำแหน่งพิเศษที่เรียกว่านรอุดมเกณฑ์ ฉะนั้นสามารถมีเรื่องที่ดีแล้วก็เสียเกิดขึ้นสลับพร้อมกันได้ ช่วงเวลานี้คุณจะคิดไวทำไวค่ะ ฉะนั้นอาจจะยังคงต้องระวังในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ แล้วก็น่าจะยุ่งมากๆในเรื่องของการงาน เพราะว่าดาวกุมร่วมกันถึงสามดวงนะคะ ในภพพันธุเล็งการงานของคุณ มีเรื่องที่คุณจะต้องเข้าไปเป็นธุระจัดการในเรื่องที่บ้าน แล้วก็ยุ่งมากๆในเรื่องที่ทำงานค่ะ บางท่านอาจจะซ่อมรถ ซ่อมบ้าน หรือไม่ก็มีคนในครอบครัวมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ส่วนท่านที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ ช่วงนี้โอกาส ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ แต่ว่าหลังวันที่ ยี่สิบห้า ที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าภพปุตตะ น่าจะมีโอกาสลุ้นได้มากกว่าค่ะ แล้วก็วันที่ สิบห้า นะคะ ที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามากุมร่วมด้วย จะทำให้ความยุ่งยากต่างๆเนี่ยเริ่มสมดุลมากขึ้นในภพเรือนนี้ค่ะ ความเป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ แล้วก็เป็นคู่สมพลที่ส่งเสริมกันดีกับดาวศุกร์นะคะ ความยุ่งยากยังคงมีอยู่ค่ะ แต่ว่าคุณอาจจะเข้าไปจัดการอะไรได้มากขึ้น ปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัว ทุกเรื่องค่ะที่อยู่ในความดูแลของคุณ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเด็กหรือว่าผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของคุณก็ยังคงมีแรงมีกำลังที่ดีค่ะ เนื่องด้วยดาวพระศุกร์มีอานิสงส์ที่ดี คุณจะมีแรงในการขับเคลื่อนสิ่งต่างๆได้ปกติ เรื่องเหนื่อยไม่ต้องพูดถึงนะคะ เหนื่อยอยู่แล้ว เรื่องที่คุณยังต้องจัดการนะคะ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย การปรับปรุงหรือว่าต่อเติม อีกทั้งคุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภจากสิ่งเหล่านี้นะคะ บางท่านทำงานที่บ้านหรือว่าใช้บ้านเป็นสำนักงาน ร้านขายของก็จะยิ่งดีค่ะ บางคนมีโชคดีหน่อยก็อาจจะได้อสังหาริมทรัพย์เป็นมรดกตกทอด มีเรื่องที่ดีแล้วก็เสียสามารถสลับเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะ เป็นเกษตรอยู่ในภพอลิ ตีโกนถึงดาวพระเกตในภพการเงิน คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่มีการริเริ่มหรือว่าลงทุนทำบางอย่างค่ะ บางอย่างที่มันอาจจะยังไม่ได้สามารถทำเงินให้คุณเป็นกอบเป็นกำได้มากนักนะคะ อยู่ในช่วงที่คุณบุกเบิก เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องใช้หยาดเหงื่อแรงกายมากเป็นพิเศษกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ คุณจะหมดไปกับเรื่องของในครอบครัวค่ะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางเป็นหลัก อย่างที่บอกนะคะ ยังคงต้องประคับประคองไปอยู่ บางท่านก็เป็นเรื่องของการศึกษานะคะ คุณอาจจะกำลังเตรียมตัวอ่านหนังสืออย่างหนักเพื่อเตรียมตัวสอบ หรือไม่บางท่านกำลังพยายามทำสิ่งที่คุณไม่ถนัด แล้วก็กำลังใช้ความมุ่งมั่นกับสิ่งนั้นๆอยู่ค่ะ ถ้าคุณถูกใส่ร้ายในเรื่องต่างๆ คุณก็จะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ หรือไม่ถ้าคุณมีการแข่งขันต่อสู้ประมูลอะไร ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่คุณสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ค่ะ ดาวพระพฤหัสนะคะ ต่อสู้อยู่ในภพเรือนของตัวเอง สู้ยังไงก็ชนะค่ะ แค่ว่าคำว่าอยู่ในภพอลิเนี่ยคุณแค่ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ แต่ว่าคุณจะทำมันได้ในที่สุดนะคะ บางท่านค้นพบความถนัดหรือความสามารถพิเศษบางอย่างในช่วงเวลานี้ ความได้เปรียบของคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในสถานะไหน พนักงานประจำ เจ้าของกิจการ ลูกจ้างทั่วไป คุณจะเก่งในเรื่องของการแก้ปัญหาค่ะ ทำดีแต่ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีใครมองเห็นนะคะ ถามว่าเขาเห็นไหม เขาเห็นค่ะ แค่ว่าตอนนี้มันยังไม่ใช่เวลาเจิดจ้าของพวกคุณ แล้วก็หลังวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าภพปุตตะ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าอุจจาวิราช อีกทั้งมีดาวอังคาร ดาวราหู สลับแลกเรือนกันค่ะ ในทางโหราศาสตร์ถือว่าให้คุณนะคะ เรียกว่าปริวัติเกษตร ในบางท่านคุณอาจจะมีโชคลาภเสี่ยงโชคแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ หรือไม่บางครอบครัวก็มีโอกาสได้สมาชิกใหม่ ถ้าไม่เป็นบุตรเป็นหลานก็อาจจะเป็นสะใภ้ลูกเขย ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะคะ คุณมีโอกาสได้เพื่อนร่วมงานใหม่ หรือไม่ตัวคุณเองก็ไปอยู่ในองค์กรใหม่ มีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งต่างๆใหม่ สำหรับท่านที่เป็นเจ้าของกิจการ อาจจะมีเรื่องของการจ้างงานหรือว่าการนำเสนอสินค้าหรือว่าบริการใหม่ๆออกมาค่ะ เป็นกลยุทธ์ใหม่ๆที่ออกมาแข่งขันกับคู่ต่อสู้ก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนค่ะว่ามันจะทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นช่วงของการประคับประคอง และถ้าคุณอดทนแล้วก็ฝ่าฟันไปได้จนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ถึงตอนนั้นจะเริ่มมีสัญญาณที่ดีค่ะ มีเรื่องของการเดินทางบ่อยมากขึ้นนะคะ เป็นได้ทั้งในเรื่องของงานหรือไม่ก็เป็นธุระของครอบครัว จะมีเรื่องของการติดต่อประสานงานกับสังคมที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ งานคุณมีโอกาสติดต่อประสานงานกับต่างประเทศ ท่านใดนะคะที่ทำงานมีสาขาอยู่ในต่างประเทศช่วงนี้คุณก็จะยุ่งมากเป็นพิเศษ หรือไม่ก็สำหรับเจ้าของกิจการคุณมีโอกาสได้ลูกค้าต่างชาติเพิ่ม ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำกิจการประเภทไหนด้วยนะคะ หรือไม่อาชีพที่เกี่ยวข้องก็เป็นเรื่องของงานสายการบิน งานโรงแรม สถานที่ท่องเที่ยว หรือว่าที่บริการชาวต่างชาติ แต่ว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เลยนะคะ ก็อาจจะเป็นงานออนไลน์ก็ได้ค่ะ งานพวกนี้นะคะจะรุ่งมาก ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะต้องมีเรื่องให้ปรึกษาหารือกันมากขึ้นค่ะ แต่ก็ต้องตามมาด้วยเรื่องของความกระทบกระทั่งนะคะ ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่ ความไม่ได้ดั่งใจซึ่งกันและกันค่ะ ทางที่ดีอาจจะต้องแบ่งหน้าที่รับผิดชอบกันไปก่อนนะคะ และพวกคุณก็จะมีเรื่องที่จะต้องจัดการกันยุ่งมากๆ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน สำหรับคนโสดนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณมีเวลาคิดเรื่องนี้หรือเปล่า เพราะว่าดูเหมือนว่าจะโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่า แต่ว่าถ้าคุณมีคนที่คุยหรือว่ามีคนเข้ามาเนี่ย จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นช่วงของความรักที่คุณจะไปไวมาไว คุณลองพูดคุยศึกษากันดูก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเขายังอยู่ในช่วงที่ดาวศุกร์ตกภพอริไปได้แล้วผ่านไปได้นะคะ ก็ถือว่าเขายังสามารถไปต่อได้ค่ะ ช่วงที่ดาวพระเกตุกุมลักษ์แล้วก็เล็งภพปัตตานีนะคะ ช่วงนี้คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาการทำบุญค่ะ คุณอาจจะรู้สึกกับสิ่งเหล่านี้ได้มากกว่าปกติ แต่ว่าจะได้ทำหรือไม่ได้ทำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะยุ่งมาก บางครั้งแทบจะไม่ได้พักผ่อน แต่ว่าในใจของคุณจะรู้สึกกับสิ่งเหล่านี้มากเป็นพิเศษค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ คุณตั้งใจว่าเดี๋ยวคืนนี้คุณจะสวดมนต์ แต่จะได้สวดหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ รวมไปถึงการมีความสนใจในศาสตร์ลี้ลับโหราศาสตร์ เนื่องจากดาวพระเกตนะคะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่มองไม่เห็น หรือไม่ช่วงเวลานี้คุณก็จะรักสันโดษค่ะ ทำอะไรคุณก็จะไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับคุณในช่วงเวลานี้ สรุปภาพรวมของเดือนมกราคมนี้นะคะ คำจำกัดความสั้นๆเลยค่ะ สำหรับลัคนาราศีตุล ต้นร้ายแต่ว่าปลายจะดีนะคะ เหนื่อยหน่อยนะคะ ต้นปีนี้ การพึ่งพาตนเองเป็นหลัก ช่วงนี้ทำดีอาจจะยังไม่ค่อยมีใครเห็น แต่ก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปค่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีเอง ถ้าสิ่งใดที่คุณกำลังริเริ่มหรือว่าบุกเบิกอยู่ แบบที่คุณใช้ความทุ่มเทความพยายาม หลังวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ หลายๆอย่างก็จะเริ่มมีทิศทางที่ดีให้คุณเห็น สิ่งที่อยากจะให้คุณระมัดระวังมีเรื่องเดียวค่ะ เกี่ยวกับอารมณ์การแสดงความคิดเห็นที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งนะคะ เพราะว่าคุณยังคงต้องติดต่อพบเจอกับคนเยอะในช่วงนี้ มีโอกาสที่จะเห็นต่างกันได้ง่ายค่ะ หรือไม่เราก็อาจจะต้องเป็นฝ่ายที่เป็นฝ่ายทำใจนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็หลีกเลี่ยงยากจริงๆ เนื่องด้วยความขัดแย้งต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเพียงฝ่ายเดียว มีคำกล่าวหนึ่งที่บอกนะคะ อ่านหนังสือออกนั้นสำคัญ อ่านเหตุการณ์ออกนั้นสำคัญกว่า อ่านคนอื่นออกสำคัญยิ่ง อ่านตนเองออกสำคัญที่สุดค่ะ เพราะไม่มีประโยชน์นะคะที่เราจะรู้จักสิ่งรอบตัวเราไปซะหมด ถ้าเรายังไม่รู้จักตัวตนของเราให้ดีซะก่อน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกๆเหตุปัจจัยค่ะที่ทำให้เราได้มาพบเจอกัน ได้มาบอกกล่าวในสิ่งดีๆ แล้วก็แนะนำสิ่งที่พอจะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ